คนไทยเป็นประชากรที่มีเอกลักษณ์สุดๆ และมักปรากฏตัวตามสื่อต่างๆ มากมายในโลกวิดีโอเกม ก็มีคนไทยอยู่เหมือนกัน เพราะงั้นวันนี้ผมหมีเกมเมอร์จะพาไปดูกับคนไทยในโลกวิดีโอเกม ไปดูกันว่าในสายตานักพัฒนาเกม เขามองคนไทยแบบไหน ก่อนดูฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ถ้ากดอยู่แล้วคอมเมนต์หรือว่าไลค์เฉยๆก็ได้ Street Fighter สกัดและ Adon ถ้าเกิดพูดถึงคนไทยก็ต้องพูดถึงศิลปะการต่อสู้ โดยเฉพาะสิ่งที่ชาติของเราภูมิใจ นั่นก็คือมวยไทย และสิ่งนี้มากับตัวละครที่ชื่อว่าสกัด นักมวยไทยที่หัวล้านและปิดตาไว้ข้างหนึ่ง เป็นหนึ่งในตัวละครของเกมซีรีส์นี้ เรื่องราวของสกัดก็คือ เขาเป็นคนไทยที่วัยเด็กเป็นแค่กุ้ยต่อยตีไปวันๆจนได้ไปฝึกวิชามวยอย่างจริงจังและเอาชนะแชมป์กลายเป็นเจ้าแห่งมวยไทย แต่ต้องมาสูญเสียตาขวาในการต่อสู้ จนโมโหและพลั้งมือฆ่าคู่ต่อสู้ไป สกัดเป็นอีกตัวละครที่มีบทเด่นและน่าจดจำ character มีการเติบโตและเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ เขาถือเป็นคู่ต่อสู้แห่งโชคชะตาของริวเลยทีเดียว ครั้งแรกที่พวกเขาสู้กัน สกัดสามารถเอาชนะริวได้ และเมื่อเห็นว่าริวเพลี่ยงพล้ำและเจ็บปวด เขาจึงอยากช่วยเหลือ แต่นั่นกลับทำให้ริวถูกความมืดครอบงำอาศัยจังหวะโต้กลับ จนสกัดพ่ายแพ้บาดเจ็บสาหัส เกิดเป็นปมแค้นให้เขาอยากเอาชนะริว แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้สู้กับริวอีกหลายครั้งผ่านเรื่องราวต่างๆ มากมาย จนกลายเป็นคนที่เข้าใจชีวิตมากขึ้น และเลิกเคียดแค้นแม้ว่าสุดท้ายเขาจะแพ้ แต่เขาก็รู้สึกสนุกกับการต่อสู้ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่พี่มันเลวแต่ก็หล่อใช้ได้ แถมมีบทในอนิเมะอีกตั้งหากสกัดเนี่ยมีลูกศิษย์อีกคนชื่อ Adon ครับ Adon เนี่ยมาขอฝึกด้วย หลังจากที่สกัดขึ้นสู่จุดสูงสุดของมวยไทย แต่เมื่อเขาแพ้ให้กับริว Adon ก็ผิดหวังในตัวสกัดมาก เลยตีตัวออกห่างและออกเดินทางไปตามแนวทางของตัวเอง แถมตอนหลังยังวนกลับมาเล่นครูอีกต่างหาก และตัวละครสกัดเนี่ยเคยมีดราม่าเรื่อง character design ด้วย เรามีนักมวยไทยคนหนึ่งที่ชื่อสกัดเหมือนกัน เขาชื่อสกัดเพชรยินดี ปัจจุบันเนี่ยแขวนนวมไปแล้ว และเขาเคยชื่อดังมากๆครับในยุคหนึ่งก่อนที่เกมจะออกมาไม่นาน เอาเป็นว่าเขาเก่งมากๆ เป็นมวยไทยที่ไม่มีใครล้มได้ จนต้องหันไปแข่งมวยสากลแทน และไปถึงระดับโลก แล้วก็ไปแข่งมวยที่ญี่ปุ่นอยู่พักใหญ่ๆ ด้วยรูปร่างลักษณะที่คล้ายกับสกัดในวิดีโอเกม จนตัวเขาเองเนี่ยครั้งหนึ่งเคยคิดจะฟ้องค่ายเกม เรื่อง character design แต่ก็ไม่ได้ทำด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลายอย่าง เป็นต้นว่าหลักฐานอาจจะไม่พอ เวลาในการทำเกมกับความดังของเขามันไม่สัมพันธ์กัน แล้วตอนที่เขาดังมากๆเนี่ยเขาไม่มีอะไรเหมือนกับเกมเลย ถึงเขาจะเคยไปแข่งที่ญี่ปุ่น เคยปิดตาข้างหนึ่ง เพราะว่าบาดเจ็บตอนแข่งที่อเมริกา แต่ character ปิดตาแบบนี้ก็เห็นได้ทั่วไป อย่างเรื่องคาราเต้บากะอิชิได ที่มีนักมวยไทยเท่ๆทรงนี้เหมือนกัน เป็นไปได้ว่าอาจจะเอามาจากเรื่องนี้ส่วนชื่อก็ยืมเขามา แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ สุดท้าย Capcom ก็ไม่เคยออกมาบอกว่าแรงบันดาลใจจริงๆของตัวละครนี้คืออะไร และมาจากไหน และด้วยความดังของ Street Fighter ภาค 2 ตอนที่มันออกมาเนี่ยทำให้มีเกมต่อสู้ในตลาดออกมามากมาย เป็นยุคเฟื่องฟูของเกมต่อสู้ และหนึ่งในนั้นคือเกม Fighter History เกมต่อสู้ที่มีชื่อเหมือนสารคดี Martial Art และนั่นแหละครับ คือเกมที่มีตัวละครต่อไปของเราอยู่ กับ Samchay Tomyamkun ถ้าเกิดพูดถึงตัวละครที่โคตรไทย คงไม่มีใครที่จะโคตรไทยไปกว่านี้อีกแล้วครับ เพราะแค่ชื่อก็โคตรไทย กับ Samchay Tomyamkun ชื่อเป็นชายไทย นามสกุลเป็นอาหารประจำชาติ อ่านชื่อแล้วหิวขึ้นมาทันที เกมนี้เนี่ยเป็นเกมต่อสู้ที่ออกมาใกล้ๆกับ Street Fighter ครับ ตัวละคร Samchay Tomyamkun เป็นตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจจากนักมวยในตำนานอย่างนายขนมต้ม เรื่องราวของเขาคือเขามาต่อสู้เพื่อหาเลี้ยงน้องๆ ดูแลครอบครัว แค่ story ก็กินขาดแล้วครับ แล้วเกมนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เอาแรงบันดาลใจจากตำนานนายขนมต้มมาสร้างเกมนะครับ แต่ว่าตัวเกมเองก็มีตำนานเหมือนกัน เพราะว่า Fighter History เนี่ยเคยมีดราม่ากับ Street Fighter 2 ด้วย เป็นดราม่าถึงขนาดว่าถูก Capcom ฟ้องข้อหาลอก Street Fighter 2 เลย ที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะเวลาคนเล่น ใครมองก็รู้สึกว่าเกมนี้มันคลับคล้ายคลับคา มันยังกับ Street Fighter ทั้งสไตล์การต่อสู้ ทั้งตัวละครอะไรต่างๆ ที่มันดูคลับคล้ายคลับคา ไม่เหมือนก็จริงแต่กลิ่นไอมาเต็มๆ มีการสู้กันทางกฎหมาย แต่เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้ว Capcom แพ้คดีนี้ไปครับ เพราะค่ายนี้เนี่ยเขาเคยทำเกมต่อสู้ที่ชื่อว่า Karate Champ ถึงมันจะไม่ได้ฮิตอะไรมาก แต่มันก็เป็นเกมต่อสู้ที่มาก่อน Street Fighter และดูเหมือนจะเป็น base ให้เกมต่อสู้หลายๆเกม รายละเอียดไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่เอาเป็นว่าศาลมองว่าข้อต่อสู้ของเกมนี้เนี่ยแข็งพอสมควร Capcom ก็เลยแพ้ไป เราพูดถึงตัวละครในเกม ฝ่ายชายที่ชื่อโคตรไทยไปแล้ว มาพูดถึงตัวละครหญิงที่ชื่อโคตรไทยเหมือนกันดีกว่า อย่าง Aruni จากเกม Rainbow Six Seige Aruni เนี่ยเป็นตัวละครหญิงที่เป็นโอเปอเรเตอร์ให้เราสามารถเลือกเล่นได้ เธอเป็นสาวไทยหัวใจแกร่ง อายุ 42 ปี ตัวละครเป็นตัวละครผมสั้นและแขนข้างหนึ่งเป็นแขนกดพร้อมรอยแผลที่ใบหน้า Aruni เป็นตัวละครที่ถูกออกแบบมาได้มี story น่าสนใจ และมีมิติเป็นอย่างมาก Aruni เป็น codename นะครับ ชื่อจริงว่าอาภาตะวันรุ่ง แรกเริ่มเดิมทีเป็นคนสระแก้ว ที่อยู่ติดชายแดนไทยเขมร ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่ถูกฝังระเบิดเอาไว้อย่างมหาศาลในช่วงสงครามโลก ปัจจุบันก็ยังกู้ไม่หมดทำให้เธอต้องเผชิญกับความสูญเสียตั้งแต่เด็ก ไม่เว้นแม้แต่คนในครอบครัวอย่างน้องสาว โตขึ้นเธอได้เข้ามาเรียนในกรุงเทพในมหาลัยชื่อดังและได้ทำงานเป็นนักสืบเอกชน Aruni มีความสามารถโดยเฉพาะเรื่องการสืบสวนและการตรวจจับระเบิดทำให้เธอได้เข้าไปทำงานในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย จุดเปลี่ยนของชีวิตก็คือ เธอได้ทำภารกิจกู้ระเบิด ร่วมกับเชอร์ไมที่ในอนาคตจะเป็นสมาชิกทีมเรนโบว์คนสำคัญ แต่ทว่าภารกิจเกิดผิดพลาด เธอโดนระเบิดสาหัส และสูญเสียแขนไปหนึ่งข้าง โชคดีที่รอดชีวิตมาได้ และนั่นทำให้เธอเป็นตำรวจไม่ได้อีกต่อไป จนต้องกลับไปทำงานอาชีพนักสืบ แต่ความสามารถของเธอยอดเยี่ยมทำให้สุดท้ายเธอถูกชวนมาร่วมทีมเรนโบว์เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์และเท่มากๆคนหนึ่งครับ และ Aruni ไม่ใช่ตัวละครตัวเดียวในเกมยิง เรายังมีคนไทยในเกมแนวยิงๆอีก นั่นก็คือ LIFEWEAVER จากเกม Overwatch LIFEWEAVER เนี่ยเป็นอีกตัวละครไทยที่มีเอกลักษณ์มากๆครับ และฮือฮาตอนที่มันเปิดตัวด้วย ด้วยดีไซน์อลังการและเรียบหรู ท่าทางการแต่งกายและชุดเป็นลายไทย แถมมีเสียงพากย์เป็นนักแสดงไทย แค่นั้นยังไม่พอ ยังได้คนไทยแท้ๆ มาช่วยออกแบบด้วย LIFEWEAVER เนี่ยเป็นฮีโร่สาย support สัญชาติไทย ที่ชื่อจริงคือนิรันดร์พฤกษามณี หรือว่าบัว เป็นคนเชียงใหม่และเกิดในครอบครัวชนชั้นสูง เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่นำเทคโนโลยีมาผสมผสานร่วมกับปรัชญาธรรมชาติทำให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ กลายเป็นพลังให้กับเขาที่เรียกว่าไบโอไลท์ซึ่งเขาตั้งใจจะใช้พลังนี้ช่วยเหลือโลก แต่ด้วยความเจ๋งของมันทำให้องค์กรชั่วร้ายต้องการถือครองพลังเอาไว้แต่เพียงผู้เดียว โดยอ้างสิทธิ์ว่า LifeWeaver เนี่ยใช้ทรัพยากรขององค์กรในการพัฒนา เพราะงั้นสิทธิ์ก็เลยต้องเป็นขององค์กร เขาก็เลยเอาตัวต้นแบบหนีออกมาครับ แล้วก็กลายเป็นว่าถูกตั้งค่าหัวและถูกไล่ล่า เกมนำเสนอ LifeWeaver เป็นแบบ pansexual คือคนที่มีความรักแบบไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดตัวตนทางเพศ แล้วเขายังมาพร้อม skin ผีตาโขนด้วย เรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้วัฒนธรรมไทยได้อย่างชัดเจน พอรวมกับ map อโยธยา เรียกว่า Overwatch เนี่ยเอาใจคนไทยแบบสุดๆ แต่พูดเรื่องเกมยิงๆเยอะแล้ว กลับมาที่เกมมวยหน่อยดีกว่า กับ Fatal Fury King of Fighter และเกมในจักรวาลเดียวกัน ที่เกมในเครือนี้มีคนไทยเยอะใช้ได้ คนแรกที่จะพูดถึงไม่ใช่คนไทย แต่ก็ต้องพูดหน่อย นั่นคือโจฮิกาชิ เป็นคนญี่ปุ่นที่ใส่ผ้าคาดผมธงญี่ปุ่นมาเลย เหมือนกลัวคนเข้าใจผิด โจมีเพื่อนตัวละครที่เป็นคนไทยครับ ชื่อว่าหัวใจ เป็นนักมวยไทยที่เข้ามาแข่งแล้วก็แพ้โจไปในที่สุด กลายเป็นเพื่อนคู่แข่งกัน และไม่ใช่อะไร พอเกมมีภาคใหม่ โจก็มีลูกศิษย์อีกคน ชื่อปรีชา ชื่ออย่างหล่อครับ แต่จริงๆเป็นสาวเท่และเป็นนักมวยสาวคนแรกของ list นี้ ปรีชาเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่ถนัดเรื่องการวิเคราะห์การต่อสู้ เธอต่อสู้โดยไม่ได้มุ่งถึงรางวัล แต่ต่อสู้เพื่อวิชาการ ต่อสู้เพื่อค้นคว้าการต่อสู้ในรูปแบบต่างๆ ปรีชาเนี่ยมีรูปลักษณ์เป็นสีผมสดใสสีชมพู ร่างกายแข็งแรง และเป็นสาวแว่นอีกต่างหาก และปิดด้วยคนนี้ครับ คนสุดท้ายของตัวละครใน list นี้ คนที่ดังที่สุดเลยมั้ง นั่นก็คือฟ้าคำรามจาก Tekken 7 ฟ้าคำรามเนี่ยเป็นนักมวยไทยสุดเท่รูปร่างสูงใหญ่ ที่เก่งมวยไทยมาตั้งแต่เด็ก เขาโดนฟ้าผ่าตอนอายุ 2 จนได้ buff เพิ่มพลัง กลายเป็นเทพมวยไทย ฟ้าคำรามเนี่ยแต่งงานมีลูกแล้วครับ แต่ก็มีเรื่องราวให้เมียโดนองค์กรชั่วร้ายจับไป จนเขาต้องทำงานรับใช้องค์กรชั่วร้าย และเสี่ยงอันตรายมากมาย เพื่อความปลอดภัยของลูกเมีย จนกระทั่งได้รับคำสั่งให้ลงไปในศึกต่อสู้ครั้งสำคัญ ที่มีชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อแลกกับอิสรภาพของครอบครัว เรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่โดดเด่นและคูลสุดๆของเกมนี้เลย และนี่แหละครับคือคนไทยในโลกวิดีโอเกม หลายตัวละครเป็นคนไทยเป็นตัวละครที่น่าสนใจ หลายตัวเนี่ยมาจากเกมเก่าหน่อย สิ่งที่โดดเด่นมากๆในสายตาชาวโลกของคนไทย ก็คือศิลปะการต่อสู้ ช่วงที่เกมเหล่านี้ออกมามวยไทยมันฮอตมากๆ ตอนนี้ก็ยังดังอยู่แต่ตอนนั้นเนี่ยดังระเบิด โดยเฉพาะในญี่ปุ่น เป็นศิลปะการต่อสู้ที่โคตรเอาเรื่องทำให้มวยไทยอยู่ในสื่อต่างๆ มากมายของญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่เกมนะครับการ์ตูนก็มี ขนาดการ์ตูนเตะบอลเรายังต่อยเลยในก้าวแรกสู่สังเวียนคนที่เป็นคนที่ช่วยให้พระเอกเก่งขึ้นหรือถ้าเกิดคนเขียนไม่ชอบ
อย่าง คือ
ก็จะเป็นตัวที่โดนดีดไข่แบบในบากิ แต่ปัจจุบันเนี่ยนอกจากต่อสู้เราจะเห็นคนไทยในเกมที่มีมิติหลากหลายมากขึ้น มีอาชีพมี character ที่หลากหลายมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะคนไทยจริงๆ มีบทบาทในวงการเกมมากขึ้นก็ได้ครับ ซึ่งเป็นเรื่องดีครับ เอาเป็นว่าแล้วคุณล่ะครับ ชอบตัวละครเหล่านี้ไหม หรือมีตัวละครไทยที่ชอบอันไหนก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับ ส่วนสำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ